สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่พูดไว้ในคลิปของการงานการเงินนะว่าเดี๋ยวความรักกับสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ออกตามมานะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมษ จะพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะไพ่ตรงหน้านะคะ เป็นไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษ ที่ยังโสดอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาที่พี่หมออ่านเนี่ยก็จะตีความให้ทั้งคนที่ยังโสดสนิทและคนที่โสดแบบมีคนคุยหรือว่ามีสถานะที่มันยัง คลุมเครือยังไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนไพ่ของคนมีคู่เนี่ย ก็ได้หยิบรอเอาไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องฟัง ในส่วนของคนโสดเนาะสามารถกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของตัวเองได้เหมือนเดิมนะคะ โอเคเรามาเริ่มดูหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีเมษที่ยังโสดอยู่ก่อนนะ ไพ่ความรักนะคะที่ได้มาในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ก็มีไพ่สองเหรียญ เก้าเหรียญ แปดเหรียญ เจ็ดไม้ สี่ถ้วย สี่ไม้ เจ็ดดาบ หนึ่งไม้ ห้าเหรียญ แล้วก็คิงถ้วยนะคะ เราจะเริ่มกันจากคนที่ยังโสดสนิทก่อนนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษที่โสดสนิทนะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย มองว่ายังวนเวียนนะ ส่วนใหญ่ความรู้สึกของคุณเนี่ย ยังวนเวียนอยู่กับความไม่มั่นคง ความรู้สึกที่ไม่มั่นคงในใจนะคะ มีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ดีพอหรือรู้สึกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยตรงกับใจของชาวลัคนาราศีเมษเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมแน่นอนค่ะว่าในเดือนกันยาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือว่าเริ่มต้นเรียนรู้ทำความรู้จักกันนะคะ แต่ก็จะยังไม่ใช่คนที่ดูแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษอยากจะทุ่มเทหรือว่า จริงจัง เอ่อ จะเป็นตัวเขาก็ได้ คือเป็นที่ตัว ชาวลัคนาราศีเมษเองที่รู้สึกว่ายังไม่อยากทุ่มเทให้ความสัมพันธ์นี้หรือว่าคนคนนี้นะคะ กลับกันก็เป็นเขาได้เช่นกันนะคะ คือเราเนี่ยอาจจะจริงจังกับเขาแหละ แต่เป็นทางเขาที่ยังมีท่าทีหรือว่าแสดงออกให้เรารู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากจะชัดเจนหรือว่าอยากจะจริงจังกับเรานั่นเองเนาะ เอาง่ายๆเลยก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบ แวบๆอ่ะเออมาไวไปไวเข้ามาแล้วก็หายไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มคุยกับใครในช่วงเดือนกันยาเนี่ย มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษ เอาง่ายๆคือฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะ ฝ่ายใดฝั่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีไฟ มีไฟ มีความกระตือรือร้นในการที่จะคุยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แต่อีกคนเนี่ยจะยังไม่ได้คิดจริงจังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ในเรื่องของความรักในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์กับสภาวะของคนโสดเท่าไหร่ แต่ก็อาจถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยรู้สึกเหงานะอยากมีคนคุยก็ถือว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของคนคุยนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ก็ยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะเนาะ ต่อมาค่ะสำหรับคนโสดนะคะ โสดแบบที่มีคนคุยอ่ะอันนี้คือโสดแบบมีคนเข้ามาคุยมา หรือมีคนคุยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกันกับคนโสดสนิทนั่นแหละค่ะ คือ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเกิดความรู้สึก ที่มันแบบไม่เท่าเทียมกันน่ะ มีแนวโน้มสูงมากนะ ว่าจะเป็นฝ่าย ชาวลัคนาราศีเมษเอง ที่ทุ่มเทหรือว่าให้ความสำคัญกับเขาอะมากกว่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างแบบเท่าที่พี่หมอเห็นรู้สึกว่าเป็นคนคุยที่แบบคุยกันมาสักระยะแล้วนะ คุยกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่ได้รับโอกาสในการที่จะแบบสานสัมพันธ์แบบจริงจังคบหาหรือว่ามี status หรือว่า relationship กันแบบจริงจังนั่นเองนะคะ มันก็เลย จะบอกว่าไงดีอ่ะ มันถามว่า เราจะถอดใจหรือว่าท้อไปหรือยังในเดือนนี้ มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเริ่มคิดเริ่มทบทวนละ เริ่มชั่งใจว่า เออเราแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ยัง ยังควรที่จะอยู่ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนอาจจะตั้งคำถามในใจเนาะว่า เขาไม่ชอบเราหรือเปล่า เขาติดตรงไหนอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็เอาไปพัฒนาตัวเองหรือว่าปรับปรุงตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ ก็เท่าที่มองเนี่ย มองว่ามันมีในเรื่องของเวลานะคะ ทัศนคติมุมมองไปจนถึง เรื่องของเงินก็ได้นะคะ ในชีวิตของเขาอะที่เขายังแบบ ต้องจัดการอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของทัศนคติมุมมองเนี่ยก็อาจจะมีบางอย่างที่ เขากับเราเนี่ยมีความแบบแย้งๆกันอะไรเงี้ยค่ะ มี มันไม่ถึงกับว่าไม่ตรงกันนะ แต่รู้สึกว่าเออมันเป็นคู่ที่คุยกันแล้วแบบดูแบบแข็งๆกันนิดนึงอะ ซึ่งมันจะทำให้เขาอะรู้สึกแบบยังไม่พร้อมนะคะ กับการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนนี้ ก็ต้องมานั่งถามใจตัวเองค่ะ ถ้าเราใจเย็นแล้วก็อยากจะอดทนรอเขาอะ ในไพ่เนี่ยยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้บอกว่า เอ่อมันจะแบบดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมันเหมือนกับว่าอยากให้เมษน่ะลองแบบ ถามตัวเองก่อนเนาะชั่งใจถามดูว่า ระหว่าง อยากจะมีเขาในชีวิตกับการหันกลับมาอยู่กับตัวเองคนเดียวเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันนะคะแต่เท่าที่มองอะพี่หมอก็แอบรู้สึกว่ามันเทไปทางการอยากมีเขาเนาะไม่งั้นจะไม่อดทนรอหรือว่าทุ่มเทเวลาให้เขาอะนานนานนะหลายคนเป็นคนคุยที่แบบเป็นมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่ายังไม่มีโอกาสในการที่จะพัฒนาแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึก ว่าเราแบบอยากจะอดทนรอเขาไปก่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะแต่ไพ่ก็แอบเตือนนะคะว่าในช่วงเดือนกันยาเนี่ยมันจะมีความแบบใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มจะมีเหมือนแบบ แอบทำอะไรที่ไม่ได้บอกอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึงคนคุยนะหมายถึง part ของคนโสดที่มีคนคุยนะคะเอ่อ เช่นแบบเขาอาจจะเริ่มคุยกับคนหลายคนอะไรเงี้ยจากที่เคยคุยกับเราคนเดียวเขาเริ่มมีการพิจารณาคนอื่นได้นะคะแล้วก็ energy นี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะกลับด้านมาเป็นชาวลัคนาราศีเมษเองนะคะที่แบบ มีความคิดอ่ามีความคิดแบบเอออยากจะพิจารณาคนคุยคนอื่นๆแต่เชื่อเถอะว่าถ้าเข้าไปสู่ part นั้นเมษก็ยังไม่เจอยังไม่เจอใครที่รู้สึกแบบคุยแล้วมันคลิกในในเวลระดับคนเนี้ยเออเท่ากับคนเนี้ยก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดสนิทเนี่ยก็อยากจะเตือนให้ระมัดระวังดูให้ทีดูให้ดีก่อนว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะเพราะมันก็มีไพ่ที่พูดถึงความลับหรือว่าพูดถึงอะไรที่มันแบบปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะอยากให้ดูให้ดีก่อนนะคะอารมณ์ของคนโสดในเดือนกันยายนก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ คนมีคู่กันนะคะ อ่าสำหรับคนโสดนะคะที่ ฟังจบแล้วอย่าลืมกด time stamp ใต้คลิปไปฟังสุขภาพด้วยนะคะทุกคนอยากให้ฟังสุขภาพด้วยนะคะ โอเคค่ะต่อมานะคะเป็นไพ่ของคนมีคู่ชาวลัคนาราศีเมษในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูก่อนว่าไพ่ที่หยิบได้นะคะมีไพ่อะไรบ้างนะ มีไพ่หกถ้วยค่ะ ห้าเหรียญ High Priestess นะคะแปดไม้ Queen ถ้วย Lover สามเหรียญ ห้าดาบอัศวินดาบและเด็กดาบค่ะ ในส่วนของคนมีคู่ต้องบอกว่าในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ถือว่ามันมีทั้งช่วงเวลาที่แบบดีๆแหละมีแล้วก็มีทั้งช่วงเวลาที่ เอ่อมันมันก็ไม่ถึงกับแย่นะ แต่พี่หมอรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ก็ไม่ได้โอเค <laughs> ไม่ได้โอเคกับความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ คือเท่าที่มองเห็นนะมองว่ามีชาวลัคนาราศีเมษหลายๆท่านที่ฟังอยู่กำลังอยู่ในช่วงที่แบบ เหมือนกำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์ เป็นปัญหาที่มันสะสมมาหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งเลือกที่จะเก็บ เอาไว้ไม่พูดออกมาว่าเออแบบมีความแบบไม่พอใจอะไรยังไงอะไรเงี้ย จะเป็นชาวเมษเอง หรือเป็นคนรักคู่ครองของคุณเองก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้บางช่วงเวลาของเดือนกันยายนเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกเหมือนเราไม่เข้าใจเขา แล้วก็เขาเนี่ยไม่เข้าใจเราด้วย เพราะว่ามันแบบมันไม่ใช่การคุยไม่รู้เรื่องด้วยนะ ในไพ่พี่หมออะ แต่พี่หมอรู้สึกว่ามันเกิดจาก จะบอกว่าความน้อยอกน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่า มันเป็นเหมือนเหตุการณ์ที่แบบทำเหตุการณ์หรือคำพูดที่ทำให้คนใดคนหนึ่งอะรู้สึกเสียใจ ถูกลดความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงอะถ้ามองกันจากหน้าไพ่มีทั้งหกถ้วย มีทั้ง Lover พี่หมอมองว่าคนสองคนน่ะมันยังคงมีความรักความผูกพันให้กันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าปัญหาที่มันสะสมอยู่เนี่ยมันไม่ถูกหยิบขึ้นมาแก้ไขอย่างแท้จริง มันไม่ มันไม่มีการเอามาพูดกัน มันไม่มีการเอามาเคลียร์หรือว่าหาทางออกร่วมกัน ถามว่าในความคิดของคนทั้งสองคนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะแก้ปัญหาไหม เอาจริงๆพี่หมอมองว่ามีนะ แต่มันมีความติดอีโก้อยู่ในตัวเองไม่คนใดก็คนหนึ่ง คนนั้นแหละคือคนที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับอีกฝ่าย ถ้าเกิดว่าคุณนะ คือชาวลัคนาราศีเมษเองนะคะ เป็นฝ่าย มีอีโก้ในความสัมพันธ์ ก็คือรู้แหละว่าความสัมพันธ์มันกำลังมีปัญหา แต่ยังไม่อยากคุยอ่ะ คุยไม่รู้เรื่อง มันมีคนนึงที่มีความเป็นเด็กอ่ะ มีความอยากเอาชนะ จะบอกว่ารู้ว่าปัญหาคืออะไร แล้วก็รู้ด้วยนะว่าทางแก้คืออะไร แต่เลือกที่จะแบบไม่ทำไม่คุย เพราะกลัวว่าตัวเองจะแบบเหมือนจะแพ้อะ จะบอกเลยนะคะว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรในเดือนนี้อ่ะ อันนี้พูดถึง พูดถึงในกรณีที่เมษเป็นคนนั้นนะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรในเดือนนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะสั่นคลอน มันเริ่มมีความแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ คือมันไม่ดีแล้วกันเนาะ กับการที่เราจะสะสมปัญหาโดยที่ไม่แก้ โดยที่จะหนีหรือแค่อยาก เพราะว่าเราอยากจะเอาชนะกัน ลองทบทวนดูนะคะ ว่าเรารักคนคนนี้มากแค่ไหน เขามีค่ากับเรามากแค่ไหน เราคบกันมานานแล้วหรือยัง เราใช้เวลาร่วมกันมามากน้อยแค่ไหน ผ่านสุขผ่านทุกข์กันมายังไง ลองพิจารณาดู ซึ่งพี่หมอมองว่าในไพ่มัน มันค่อนข้างเห็นนะว่าคุณรักเขา เขารักคุณนะคะ เพียงแต่มันมีคนใดคนหนึ่งที่ยังมีความแบบ อยากเอาชนะ จะบอกว่าการเอาชนะอะไรในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่จะดีเลยอ่ะ มันจะไม่ประสบความสำเร็จนะ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกชนะ เชื่อสิ มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกชนะนะคะ อันนี้พูดในกรณีที่เมษเป็นคนอยากเอาชนะหรือติดอีโก้นะ เดี๋ยวทีนี้ถ้ามันกลับกันล่ะ ถ้าคนที่ฟังอยู่รู้สึกไม่จริงอ่ะ เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบมีอีโก้ในความสัมพันธ์เลย เรารู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่เป็นทางฝ่ายเขาต่างหากล่ะ ที่ไม่ยอมที่จะแบบมาคุยกัน เราเนี่ยก็รอเขาอยู่นะ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่า ให้อดทนนะ ถ้ากลับด้านกันนะคะ ให้อดทน ให้รอให้รอให้เขาเนี่ยพร้อม เมษอาจจะรู้สึกว่า เอ้า เมื่อกี้นี้เพิ่งพูดอยู่ว่า ถ้าเรามีอีโก้เราต้องเป็นฝ่ายลด แล้วทำไมเวลาที่เขามีเขาไม่ลด ไม่ได้จะพูดอย่างนั้น เพราะว่าการที่เมษเข้ามานั่งฟังเราต้องคิดอย่างนี้ก่อน คือคุณเป็นคนฟัง เพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณเป็นคนมีอีโก้เนี่ย สามารถอ่านให้ฟังได้แบบแบบอ่านไปเลยอะว่าควรทำยังไงไม่ควรทำยังไงถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่มีอีโก้แทนเรา เขาไม่ได้มานั่งฟังไง ถูกไหม เขาไม่ได้ เขาไม่ได้มานั่งฟัง พี่หมอก็ต้องพูดแค่ว่าเมษกับเขาเนี่ยยังรักกัน เพราะฉะนั้นคุณอดทนก่อนในช่วงเดือนนี้นะคะ มันก็จะมีเวลาที่แบบเขายังดื้อหรือว่าเขายังแบบเอาแต่ใจยังแบบติดอีโก้ยังมีความอยากเถียงอยากเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยคุณปล่อยให้เขาชนะไปเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จะยังคง ยังคงรักแล้วก็ยังคงต้องการกันอยู่แหละในไพ่พี่หมออ่ะแต่ถ้าเกิดว่าให้พูดกันตรงๆนะถ้าเมษมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย อีโก้เยอะเกินไปไม่ลดเลยไม่ไหวแล้วหรือว่าเขาเนี่ยมีความเอาแต่ใจเกินไปอยากเอาชนะเราเกินไปไม่มีอะไรดีเลยเนี่ย ในเดือนนี้เมษก็จะเริ่มมีความมานั่งชั่งใจค่ะสิ่งที่พี่หมอเห็นเริ่มคิดทบทวนว่า เราจะปล่อยความสัมพันธ์เนี้ยไปในทิศทางไหน แต่มองว่ามันก็ยังแบบ มีความผูกพันกันเยอะมากๆแล้วปัญหาแก้ไขได้อะเพราะฉะนั้นคุณลองถามตัวเองเนาะว่าเรายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นยังไงค่ะถ้าเกิดว่าเรายังรักกันอ่ะมันจำเป็นต้องอดทนมันก็จำเป็นต้องอดทนนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็ ถ้าช่วงเวลาไหนอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่แย่ไม่ได้ไม่ได้แย่ทั้งเดือนนะมันเป็นบางช่วงนะเมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นในบางช่วงนะคะเพราะฉะนั้นช่วงไหนที่แบบเรากับเขาแบบโหยอันนี้คือแบบดีเลยคุยกันรู้เรื่องเลยนู้นนี่นั้นเนี่ยพยายามกอบโกยช่วงเวลาเหล่านั้นสร้างความทรงจำสร้างสตอรี่พูดกันดีๆสื่อสารกันดีๆดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน โมเมนต์เหล่านี้แหละมันจะช่วยให้คนที่ติดอีโก้ในความสัมพันธ์เนี่ยมันคอยเอามาฉุกคิดว่าเราหรือเขาเนี่ยยังคงสำคัญในความสัมพันธ์นี้อยู่มันจะไม่ตัดกันง่ายๆหรอกในไพ่พี่หมออ่ะมันจะยังแบบอยากไปด้วยกันแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ยอมมันมีคนนึงที่ยังไม่ยอมในความสัมพันธ์นี้นะคะอดทนแล้วกันนะถ้าเราเป็นฝ่ายเจอนะคะอันนี้ก็คือไพ่ของคนมีคู่ค่ะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะในช่วงเดือนกันยายน โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพกันนะคะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับไพ่สุขภาพที่ได้มาก็จะมีไพ่ควีนถ้วยเก้าเหรียญสี่ไม้เดอะฟูลแล้วก็ห้าดาบนะคะ ปัญหาสุขภาพที่พี่หมอมองเนี่ย เอาภาพรวมก่อนก็คือมองว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือน กันยายนเนี่ยมัน มันเหมือนกับเป็นช่วงที่เราอะเริ่มที่จะแบบหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองเพิ่มขึ้น มัน มันรู้แล้วไง มันมีสัญญาณแล้วว่า เออ มันมีปัญหาสุขภาพนะ บางคนเมื่อก่อนเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ใส่ใจสุขภาพตัวเองเท่าไหร่ละเลยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาในช่วงเดือนนี้เริ่มหันมาให้ความสัมพันธ์ ขออภัย ให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า มีการแบบว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ มีการพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นนะ ถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่มีผลดีกับสุขภาพนะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของปัญหาที่มีโอกาสจะเจอนะ ในช่วงเดือนกันยา ก็จะมองไปที่เรื่องของภูมิแพ้ ผิวหนัง ฮอร์โมนนะคะ ผื่นคัน อักเสบ อะไรเงี้ย อาการผื่น อาการอักเสบ หาสาเหตุของมันไม่เจออะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันก็เกิดมาจากพวกโรคภูมิแพ้ หรือว่าสภาพอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลง ฮอร์โมนเปลี่ยน อะไรเงี้ยค่ะ นะ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบขับถ่าย ระบบย่อยนะคะ อ่า ท้องอืด ท้องผูก อาหารไม่ย่อย ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นต่างๆใดๆเนี่ย ไปจนถึงแบบถ้าร้ายแรงหน่อยเนาะ อ่า ระบบขับถ่ายมันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ลำไส้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าร้ายแรงหน่อยนะ ก็จะแบบเป็นรุนแรงหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายาม อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ความสำคัญกับอาหารการกินมากขึ้นหน่อยนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ของอุบัติเหตุทำให้เกิดการเจ็บตัวได้นะคะ เล็กๆน้อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการ เคลื่อนไหวของเราแหละ การ การเคลื่อนที่ของเราอะค่ะ การใช้ชีวิตนะ เป็นพวกลื่นล้มของมีคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระมัดระวังนะคะ เอาเป็นว่าสุขภาพกายเนี่ยจะประมาณนี้ แล้วก็บางคนที่มองเห็นเนี่ยแอบรู้สึกถึงปัญหาเกี่ยวกับความเครียดนะคะ สุขภาพใจใดๆนะ รู้สึกแบบหมดไฟเบิร์นเอาท์ไม่ค่อยอยากทำอะไรในบางคน ด้วยเพราะมาเพราะว่ามันเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดเยอะ ก็อยากแนะนำ แบบเบสิกที่แบบชอบพูดเลยก็คือพยายามแบบหา กิจกรรมอะไรที่มันแบบพาตัวเราเนี่ยออกจากความเครียดนะคะ มันก็พอที่จะช่วยให้เราเนี่ยลดความเครียดลงได้ มันไม่หายหรอก แต่ว่ามันก็จะลดลงได้นะคะ ดึงตัวเองไปอยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองชอบ หรือว่า กิจกรรมใหม่ๆก็ได้นะที่แบบมันดูแบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้สุขภาพจิตหรือสุขภาพใจเนี่ยดีขึ้นได้นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็คือไพ่ของความรักแล้วก็สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษนะคะในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้มองเห็นพื้นฐานความรักแบบคร่าวๆในช่วงเดือนนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะใครที่กำลังมีปัญหาความรักอย่างที่ไพ่เขาเห็นเนี่ยแนะนำว่าให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะสำหรับคนมีคู่ร่วมมือกันเท่านั้นถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาครั้งนี้ไปได้นะคะ ครั้งนี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะฝาก ติดตามคลิปใหม่ๆอื่นๆในช่องด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีไตรมาสสุดท้ายออกมาให้ได้ฟังกันนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีเมษมากๆค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ